ราคาและสเปคกดปุ่มเพิ่มเติมใต้คลิปครับ เครื่องพ่นยา4จังหวะ GX35 ยี่ห้อมิตซูควายเหล็กความจุถังอยู่ที่ 25 ลิตร ปั๊มทองเหลืองมีหม้อลมสำหรับเพื่อเพิ่มแรงดันในการฉีดทำให้การฉีดพ่นแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนทำการจัดส่งทางร้านจะทำการทดสอบ ฉีดพ่นจริงพร้อมถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปได้สินค้าตรงปกตรงคลิปพร้อมใช้งาน 100%และเราจะมีการหลังการขายลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามทางร้านได้ตลอดจะมีสติ๊กเกอร์และเบอร์โทรผมติดไป
ครับผมครับสวัสดีครับผมมิตรร้านพูนสุขนะครับผมวันนี้ ผมมีเครื่องนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะเป็นเครื่องพ่นยา4จังหวะนะครับผม ตัวนี้ของยี่ห้อมิตซูควายเหล็กนะปั๊มทองเหลืองอย่างดีนะก่อนทำการจัดส่งนะครับผมคอนเซปต์เดิมของทางร้านเราเลยนะเราจะทำการทดสอบนะครับผมพ่นฉีดพ่นจริงให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมถ่ายลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม ก่อนทำการจัดส่งนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะได้สินค้า1ตรงปกนะครับผมพร้อมใช้งานสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้ทองเหลืองนะครับผมตัวนี้ เป็นยี่ห้อของมิตซูควายเหล็กนะครับผม แบรนด์หลักของเขาก็คืออึดทนดีชาตินี้ต้องลองนะครับผมนี่เลยสโลแกนของเขานะครับผมเท่ๆเลยนะตัวนี้นะครับผมมาพร้อมถังความจุ 25 ลิตรนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับผม GX35 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานนะบล็อกเดียวกันกับจะพูดว่าใช้อะไรร่วมกันกับ Honda นะข้อดีของมันคืออะไรหาง่ายนะคาร์บูเรเตอร์เป็นแบบผ้าปั๊มนะหรือไดแฟมนะครับผมตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแก๊สโซฮอล์95 นะ 91 ก็ไม่แนะนำนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์4จังหวะนะครับผมยี่ห้อไหนก็ได้นะตัวนี้นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูของแถมเนาะของแถมที่ไปด้วยก็จะมีก้านพ่นนะครับผมเป็นทองเหลืองเนาะแบบนี้นะครับผมมีหัวพ่นนะครับผมนี้สามารถปรับได้เนาะก๊อกเนี่ยมันไม่ได้แถมให้นะผมก็แถมให้ลูกค้าเลยนะตัวนี้จะเป็นก๊อกทองเหลืองนะวาล์วอย่างดีนะแล้วก็จะเป็นพวกชุดซ่อมนะครับผมที่แถมมาให้นะ ตัวนี้ ตัวปั๊มนะครับผมตัวนี้จะเป็น ปั๊มทองเหลืองนะที่เขาโฆษณาไว้นะแล้วก็จะมีหม้อลมนะครับผมตัวนี้เพื่อเพิ่มแรงดันนะครับผมแล้วก็จะมีสำคัญคือตรงนี้จะมีที่อัดจระบีนะครับผมให้มา2ฝั่งเลยนะนี่นะครับผมตัวนี้อัดจระบีลูกสูบนะวิธีการใช้งานก็คือเราจะหมุนออกมานะตัวนี้ซื้อกับทางร้านไม่ต้องห่วงนะทางร้านจะอัดจระบีให้ลูกค้าอย่างดีนะเติมให้จนเต็มเลยนะเวลาใช้งานนะครับผมนี่นะแล้วก็เอาจระบีเติมให้เต็มตรงนี้เลยนะแล้วก็อันนี้คือเราเติมให้เต็มแล้วนะนี่มันจะมองเห็นไหมนะนี่แหละตรงนี้นะครับผม แล้วก็เวลาเราใช้งานนะเราก็ค่อยๆหมุนเข้าเรื่อยๆนะจระบีมันก็จะดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะวิธีการใช้งานแล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้นะสำคัญนะครับผมทีนี้เรามาดูสายสะพายตัวนี้ สายสะพายเนี่ยเขาให้มาอย่างดีนะครับผมตัวนี้หนาใหญ่นะครับผมเมื่อมันใหญ่เนี่ยมันก็จะช่วยกระจาย แรงได้ดีเนาะกระจายน้ำหนักได้ดีมันก็จะช่วยให้เราลดการเมื่อยล้าได้นะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังบุโฟมมาอย่างดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะช่องตรงนี้ก็จะมองเห็นนะมันจะมี น้ำมันหล่อเลี้ยงปั๊มนะครับผมตรงนี้นะนี่เวลาเติมก็เติมจากข้างในนะครับนี่มันก็จะมีรูเติมนะนี่มองเห็นไหมมันจะมีน็อตตรงดูด้านนี้นะตรงนี้มาดูนี่นะครับผม มาดูตรงนี้ชัดนะ นี่เลย แล้วก็นี่คือที่อัดจระบีอีกด้าน 2 ตัวเลยนะครับผมมีนะ ตรงนี้นะอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านตรงนี้ นี่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ปรับแรงดันนะครับผมตรงนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำวนนะครับผมกรณีที่เราปิดก๊อกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับผม โอเคมาพร้อมจุด support นะครับผมตัวกันสะเทือนของเครื่องยนต์นะนี่จะเป็นลูกยางอย่างดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบให้ลูกค้าดูเลยนะครับผม โอเคทีนี้วิธีการใช้งานสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เนาะก็กดปั๊มน้ำมันนะครับผมตัวนี้อันนี้โช้คเนาะถ้ามันสตาร์ทไม่ติดแล้วก็เปิดโช้คนะครับผมถ้ามันติดแล้วก็โช้คลงนะอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับผมเติม100มิลลิลิตรนะอันนี้โอเควิธีการใช้งานแล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยนะ ติดแล้วนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจะพ่นให้ดูนะครับผม โอ้ <coughs> มองเห็นไหม อันนี้ฉีดได้สูงนะครับผม มองเห็นไหม เดี๋ยวปรับกระจายนะครับผม ดูตัวนี้ ฉีดได้สูงนะครับผม โอเค ฉีดได้ไกลมากๆนะครับผม ปรับ ไปปล่อยดีนะครับผม ปรับพุ่งไกล ฉีดขึ้นสูง โอเค ได้หลายเมตรเลยนะ โอเค เอาฉีดลงต่ำกว่านี้ดิ นี่ได้หลายเมตรเลยนะครับผมนี่นะ เห็นนะครับผม แรงๆเลยนะตัวนี้ โอเคพอ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์พ่วงนะมันจะเป็นหัวเทอร์โบแล้วก็เป็นแบบปืนนะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบบปืนนะครับผม กระจายตัวดีมากๆนะครับผมเอากำค่อยๆกำเข้า สุดเลยนี่นะครับผมแรงมากๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะเรามีจำหน่ายด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวฉีดมุมบน ฉีดได้สูงมากๆนะครับผมเนี่ย ปรับกระจาย สูงนะครับผมเอาให้พุ่งกระจาย ฉีดนี้ฉีดตรงนี้ โอเคแรงมากๆนะโอ้โหสวยมากนะครับผม โอเคพอ ตอนนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะเราก็จะมีจัดจำหน่ายเพิ่มนะครับผมโอเค ทีนี้เราจะมาใช้กับหัวเทอร์โบหรือหัวเจ็ตนะครับผมกับเครื่องตัวนี้นะมิตซูควายเหล็กแบบมีหม้อลมนะครับผมโอเคเอาเริ่ม คลิกสุดเลย อ๋อไกลมากๆนะครับผม ปรับพุ่งไกลฉีดขึ้นข้างบน ได้สูงมากๆนะครับผมนี่นะ ปรับพุ่งไกลโอ้ไกลนะครับผมปรับพุ่งไกล ปรับกระจาย มันจะเป็นฝอยดีนะครับผม โอเค พอ โอเคนะครับผมทีนี้ผมจะมาลองให้ลูกค้าดูนะโดยจะใช้กับหัวเทอร์โบเลยนะครับผมหัวเจ็ตเนาะลองที่50เมตรก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว50เมตรนะเดี๋ยวจะลองให้ลูกค้าดูนะที่50เมตรโดยต่อพ่วงกับสายเดิมเลยนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าความแรงมันจะประมาณไหนนะครับผมตัวนี้สำหรับนี่นะปั๊มคู่นะครับผม โอเคนะครับผมตัวนี้นะ50เมตรนะโอเคเดี๋ยวเรามาชมความแรงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรอน้ำมาก่อน น้ำกำลังมาเอาเร่งเลย โอเคนะผมตัวนี้50เมตรนะปรับกระจาย อันนี้กระจายยัง เอาให้มันกระจาย โอเค ปรับสีขึ้นข้างบน สีขึ้นข้างบน โอเค โอเคน้ำหมดพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองสาย100เมตรแล้วว่ามันจะไหวแค่ไหนนะครับผมโอเค นะผมเดี๋ยวเราจะมาลองตัวแบบปืนนะครับผมเอาขึ้นมานะแบบปืนนะครับผมตัวนี้นะเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะที่50เมตรนะครับผมโอเคเพราะว่าตัวเจ๊เนี่ยมันไว้สำหรับพ่นไกลนะครับผม นี่นะ กรณีเราฉีดพ่นสูงนะครับผม เอาแบบกระจาย โอเคก็ยังแรงอยู่นะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองที่100เมตรให้ดูเลยนะครับผมถึงความแตกต่างนะครับผมทีนี้เราจะมาต่อที่100เมตรนะโดยต่อออกมาจากเครื่องนะมาเข้าสายนี้ ม้วน50เมตรนะแล้วก็มานี่อีก50เมตรรวมเป็น100เมตรนะโดยใช้ปืนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพจะแรงแค่ไหนนะ อันนี้คือ เป็นฝอยดียังแรงดีเหมือนเดิม โอ้ยังแรงอยู่นะผมว่าใช้ได้เลยนะครับผมหม้อลมนะครับผม สวยมากๆเอาปรับกระจายหน่อย ยังแรงดีนะครับผม100เมตรนะเอาปรับ ชิดใกล้ โอเคประมาณนี้นะครับผมแรงมากๆนะ โอ้เป็นฝอยสวยครับผม ดับเครื่องเลยกลับไปเลย ดับเครื่องเลยกลับไปเลยกลับไปเลยแรงดันมันยังเหลืออยู่นะครับผมนี่ ดูความแรงนะครับผมนี่คือเราดับเครื่องแล้วนะ กำลังอัดมันยังค้างอยู่ในสายเนาะเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะเนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าผมแนะนำเลยนะตัวนี้ ตัวหนึ่งเลยนะครับผม ยังเหลือเยอะนะนี่ตัวนี้นะมิตซูควายเหล็กนะครับผมปั๊มทองเหลืองเนาะตัวนี้นะผมโดยที่เป็น ปั๊มทองเหลืองแบบหม้อลมด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะสวยงามเลยนะ เครื่องยนต์4จังหวะประหยัดน้ำมันนะครับผมสตาร์ทติดง่าย ร้อนไม่ดับนะครับผมตัวนี้นะ ก็แนะนำนะครับผมโอเค ครับผมตัวนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับการทดสอบนะครับผมเครื่องพ่นยา4จังหวะนะครับผมแบบ ถังความจุ 26 ลิตรนะของยี่ห้อมิตซูควายเหล็กนะตัวนี้ปั๊มทองเหลืองนะครับผม แล้วก็เราทำการทดสอบให้ลูกค้านะทั้งแบบ หัวพ่นที่มันแถมมากับเครื่องเนาะแล้วก็แบบปืนนะครับผมแบบเป็นปืนแล้วก็แบบเป็น หัวเทอร์โบหรือหัวเจนะสำหรับฉีดพ่นไกลนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะรวมทั้งเรายังทดสอบที่ 50 เมตรแล้วก็ 100 เมตรให้ลูกค้าดูนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถโทรติดต่อสอบถามหรือว่า add ไลน์ผ่านหมายเลข 0611188384 นะครับผมแล้วก็อีกช่องทาง Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตรนะครับผมก็ผมเป็นคนคุยเองทุกอย่างเนาะซื้อทางร้านไปก็จะมีสติกเกอร์ร้านติดไปนะครับผมเป็นสติกเกอร์รับประกันนะติดปัญหาตรงไหนลูกค้าโทรหาผมได้ตลอดนะครับผมตัวนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ